สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราอะนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็อยู่สักประมาณ 11 แท่งนะฮะก็อยู่ 10 แท่ง 11 แท่งก็อยู่สักประมาณ 6,000 กว่าจุดนะครับ ราคาที่ดีที่สุดก็อยู่สักประมาณตรงนี้นะฮะราคาที่ดีที่สุดก็อยู่สักประมาณหมื่นนิดๆนะครับ เมื่อวานนะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก 1 ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งหรือว่ามีไม่เยอะแล้วเพราะเรียกว่าเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับ ผลปรากฏว่ายังคงปิดแท่งแดงเป็นแท่งที่ต่ำกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อหากจะลงต่อเปอร์เซ็นต์การลงมันก็จะมีไม่เยอะก็คือจะมีน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้น อย่างน้อยก็อยู่บริเวณนี้ก่อนถึงจะลงก็เปอร์เซ็นต์การลงจะมีไม่เยอะนะครับนะฮะก่อนที่เขาจะจบรอบสัญญาณเบรกนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตามไม้ที่ 1 ของเรานะครับนะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยจะขึ้นแรงนะครับ ยังสร้างเป็นแค่เนินเนินเท่านั้นนะครับ อย่างน้อยก็ถ้าเขาจะเดินทางต่อเขาจะต้องมีการ effective แล้วก็สร้างอีกหนึ่งคลื่นเลยจะเป็น divergence ฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนในการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับทำไมกราฟยังคงพักตัวอยู่บริเวณนี้มาหลายวันแล้วก็เพราะว่าตลาดนั้นนะครับ ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว แต่ทีนี้แรงซื้อแรงขายนะครับเหมารวมไปเลยนะฮะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะทำให้ปริมาณการซื้อขายนั้นเริ่มลดลงด้วยนะครับ คงจะเป็นเนื่องด้วยนะครับ เรื่องของ effective ต่างๆนะครับ แล้วก็ติดเส้นแนวจิตวิทยานะครับเล่นresistance นะครับ แล้วก็ใครใช้ resistance and support เนาะก็น่าจะมี การ clear position หรือว่าตามระบบนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้นะครับ ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอย่างน้อยก็ลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองก่อนแล้วค่อยมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเกิดจาก Action Market เมื่อวันศุกร์นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว 9 แท่งก็ยังอยู่สักประมาณ 1,000 จุดเองนะครับยังไม่ไปไหนได้ไกลเลยนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อถึงเปอร์เซ็นต์การลงก็จะลงมีไม่เยอะนะครับนะฮะก็คืออยู่บริเวณนี้ก็ยังไม่ไปไหนจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวก่อนมีโอกาสจะกลับขึ้นมาได้อีกหนึ่งชุดนะครับอย่าลืมนะฮะรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ในระยะใกล้เคลื่อนที่อันนี้เราเรียกว่าการพักตัวนะครับยังไม่ได้กลับทางสักเท่าไหร่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้เกาะศูนย์เลยนะครับนั่นก็หมายความว่าในกรอบการเคลื่อนที่นี้นะครับอยู่ในกรอบเรียกว่ากรอบ sideway ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับใครเทรดใน time frame นี้นะครับก็การ money management เนาะก็อยู่สักประมาณเอาเต็มที่ก็อยู่สักประมาณ10,000กว่าจุดนะครับยังคง money management ที่เป็น real time อยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับแต่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะแข็งแรงขึ้นมาบ้างนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าลดลงก็เนื่องด้วยเรื่องของ supply effective นั่นเองนะครับนะฮะแบบนี้นะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นเป็นรอบสัญญาณสวนนะครับเป็นรอบสัญญาณสวนเทรนนะครับมีโอกาสจะอยู่ในกรอบ sideway มากกว่าที่จะเดินทางนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นทำให้รอบสัญญาณนี้นะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับเดินทางมาแล้ว33แท่งนะครับก็อยู่สักประมาณ 2,000 จุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดก็อยู่สักประมาณ 2,000 กว่าจุดนะ 2,500 ถึง 2,700 จุดนะครับเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดนะเพราะว่า Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้เราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงแต่ยังเนื่องด้วยนะครับยังติดเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงเราคาดการณ์ว่าถึงจะย่อตัวลงก็ลงได้ไม่เยอะนะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับเมื่อวันขยับลงมานิดนึงแล้วก็จบรอบสัญญาณไปนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้ยังบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับยังคงเป็น demand effective หรือว่า supply effective ของวันก่อนอยู่นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นแล้วก็ยังติดแนวเส้นจิตวิทยาเส้นหลักที่เป็นเส้นสีแดงของเรานะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง Time Frame นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น EMA นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์เหมือนไม่อยากจะลงต่อคือการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้ฝั่งขาลงชุดนี้ค่อนข้างจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับมืออยู่ week ที่แล้วนะฮะเดินทางมาแล้วนะครับก็อยู่สักประมาณ 5,000 กว่าจุดนะฮะตอนนี้ก็เกิดการพักตัวในคลื่นที่2นะครับก็อยู่สัก1,000 กว่าจุดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเราก็พอจะสรุปโทษทีนะฮะ ตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับแรงซื้อเช้านี้นะครับขึ้นมานิดเดียวนะครับแล้วก็กลับลงไปน่าจะเนื่องด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของ Supply Effective ตั้งแต่เมื่อวานนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงก็คือเรื่องของนะครับ Supply Effective เมื่อวันศุกร์นั่นเองนะครับใครเรียนไปแล้วก็จะพอจำได้นะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟและเรื่องจิตวิทยาการเทรดนะครับนะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับนะฮะก็เนื่องนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับนะฮะค่าทองคำหรือว่า USD ค่าเงินดอลลาร์นะครับนะฮะทำให้นะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่นะฮะค่าเงินดอลลาร์มีเป็นคู่ด้วยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินโดยรวมใน week นี้นะครับยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นได้นิดนึงนะฮะกระเตื้องขึ้นได้นิดเดียวนะครับเพราะว่าด้วยตัวเลขการคาดการณ์ไม่แตกต่างจากตัวเลขเดิมมากสักเท่าไหร่นะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องนะฮะเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของทองคำนั้นนะครับยังอยู่ปลายเทรนขาลงนะครับก็ทำให้นะฮะลักษณะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ปลายเทรนเนาะนะฮะแล้วจะเข้าสู่ในโหมดกรอบของการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway นะครับ week นี้ก็ไม่มี action market ที่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับนะก็แหวงวางแผนกันในการเคลื่อนที่ระยะใกล้ซะมากกว่านะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงในวันเสาร์ที่ 26 นี้นะครับเรามีสัมมนากันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับณโรงแรมเชียงใหม่กรีนวิวตั้งแต่ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับพร้อมดินเนอร์ด้วยมาไม่มีอะไรนะครับมาทานข้าวร่วมกันมาคุยกันมาเจอกันนะครับนะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ